เอาฮะเข้าสู่สีสันโซเชียลนะครับ
ค่ะ
เอ๊ยยังไงล่ะ เขาลูกคนหรือลูกหมา
เอายังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็เนี่ยเขานี่ลูกคนหรือลูกหมา
มันมีคำติดปากคนไทยว่าเวลาถามเอ้ยลูกหมาน่ารักจังเลยแต่บางทีก็เรียกลูกคน
เหรอ
หรือบางทีไปเจอลูกใครหว่าลูกหว่าทั้งที่พ่อแม่เขาอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องอย่างนี้หรือเปล่า
เหรอแต่นี่มันแบบ มันก็เหมือนจะเป็นลูกหมา
เอ้า งงละ
แต่แม่เขาบอกนี่ลูกคน
อ่ะ
งงไหมคุณผู้ชม
งง
อ้าวไปชมฮะ
พูดว่ากูซื้อเขามาจากฟาร์ม ลูกในไส้ชัดๆลูกคนมึงเห็นไหมใส่เสื้อใส่ผ้าเนี่ยนั่งเรียบร้อยเนี่ยมันลูกคนชัดๆเนี่ย ใส่เสื้อใส่ผ้า
เหรอ
เห็นไหม
ถ้าเกิดเขาบอกลูกหมาให้ตอบว่า
ลูกเลยหมาบ้านมึงสิ ลูกคน
ลูกคนเหรอ
เอาอะไรมาพูดว่ากูซื้อเขามาจากฟาร์ม ลูกในไส้ชัดๆลูกคน
ดูสายตาสิ
ใส่ผ้าเนี่ยนั่ง
ดูสายตาสิอะไรอะอะไรอะ
เหมือนแบบแม่พอเธอะแม่ แม่ อย่างเงี้ยนะ
หนูก็เขินนะ
เออ
หนูจะทำตัวไม่ถูกนะแบบเนี้ยดูโอ้ดูอันนี้น่ารักสุดเลยอ่ะไอตอนเคี้ยวโอ้ดูไอติมโอ้สุดยอดแล้วอ่ะบางคนบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ลูกคนฮะเขาไปเม้น
อืม อืม ค่ะ
นี่มันลูกเทวดา
ลูกเทพ
ถ้าเลี้ยงขนาดเนี้ย
เออ
ลูกเทพลูกเทวดา
ใช่
รักเหลือเกินเนาะส่วนบางคนก็มาเม้นบอกว่าเนี่ยแม่ไปพูดอย่างนี้เยอะๆมันสร้างปมในใจให้น้องนะ
น้องเป็นเด็กซึมเศร้าอีก
น้องก็จะงงนะ
เป็นหมาซึมเศร้าไป
น้องเอ๊ะตกลงแล้วฉันลูกคนหรือลูกหมาเอ๊ะต้องทำตัวยังไงหรือว่าทำตัวน่ารักเกินไปต้องลดลงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันงงเนาะ
งงงงงง โอ้ดู
ดูน่ารักอ่ะ
ได้เล่นน้ำนั่งรถไปเที่ยวูเออโอ้ตายละ
โอ้ด ลูกเทวดาถูกแล้ว
เออใช่
แล้วก็มีคนไปแซวบอกว่าอย่าบอกนะว่าเบ่งออกมาเห็นอยู่ว่าอุ้มมาจากฟาร์ม
<laughs> แม่เขาเถียงอยู่ใครบอกฉันซื้อมาจากฟาร์ม นี่มันลูกฉันเออ
เอ็นดูคนรักสุนัขอะนะรักเหมือนลูกอะผมก็รักเหมือนลูกผมก็เรียกลูกเหมือนกัน
อืมใช่ไหมเวลาคนเลี้ยงอะเนาะ
แล้วเวลานี่ผมจะบอกอ๋อเลี้ยง9 คนผมไม่เรียกเป็นตัวด้วย
อืม เออ9 คนใช้คำว่าคนเออคนรักจะเป็นแนวนี้จริงๆเอางี้ไหนๆรักมากทาสหมาจ๋าไปดูหมาเคารพธงชาติกันไหม
อ่ะดีดีดี
หมายืนร้องเพลงชาติ เขาทำได้นะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันค่ะ
ครับ
เป็นไง
สุดยอด
พูดไปใครจะเชื่อ
จริง
8 โมงตรงตอนเช้าในตลาดแห่งหนึ่ง คนยืนตรงหมาก็หยุดอยู่กับที่กระดิกหางแล้วก็
แล้ว ร้อง <laughs> เหมือนเชียว
นั่นไง เฮ้ย
เฮ้ยร้องจริงจังมากเลยอ่ะ
คือ เคยเห็นหมาที่เวลาได้ยินเสียงกระดิ่งหรือเสียงนกหวีดเลยแล้วเขาหอนอันนั้นเขารำคาญนะ
ใช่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 
อันนั้นเขาจะไม่กระดิกหางแบบนี้แต่อันนี้เขากระดิกหางแล้วก็
โอ้เหมือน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 
เขามีความสุขอะ ไม่ต้องย้ำสิว่าเหมือน ทำให้ดู โอ้โหคนเข้าไปดูเยอะมากเลย้อะโอเคเขาบอกสุดยอดหมาไทยร้องเพลงชาติไทยได้เก่งมากเขาบอกว่าเนี่ยถ้าไม่มีคลิปใครจะเชื่อว่าหมาร้องเพลงชาติ
โอ จริง
เขาทำได้
ใครจะเชื่อ
ดูสิเอ็นดูไหมล่ะ
เออ เออดูดิโอ้โหร้องยังมีความสุขเนาะหางกระดิกตลอดเนาะ
ใช่เขามีความสุขเขาไม่ได้รำคาญนะเนี่ยเหมือนเขาแบบทำไปกิจวัตร
ใช่ใช่ ก็คิดในใจแหละเออเมื่อไหร่จะมาละไก่ย่งไก่ย่างจะได้เดินไป
อ๋อ ของตอบแทนอยู่ไหน
เออเอออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเห็นไหมมองไปด้วยเห็นไหม
เดี๋ยวจะจบโชว์แล้วนะนุ
เออ <laughs> อ๋อเหรอ
ชจะจบโชว์แล้วนะเนี่ย
เออเอ็นดูตลาดไหนเนี่ยต้องแวะไปหน่อยละ
ไม่แน่ใจไม่ได้บอกรายละเอียดเลย
เออ คุณผู้ชมเคยไหมชมพู่เคยไหม
เคยค่ะ
เออยังไม่ได้เล่าเลย จบเลยงั้นจบเลย
<laughs> ถามมาก็เคยซะก่อนอะไรล่ะ
เดินทางไปอ่ะบนถนนน่ะเนาะ ขับรถอยู่นั่งรถอยู่ข้างหน้าเฮ้ย เอาแล้วเจอเจ้าถิ่น มีเรื่องนี่
อุ้ยตาย
ทีนี้จะหลบเลี่ยงไม่ให้มีเรื่องต้องทำยังไง เราต้องหยุดนิ่ง ต้องมีสติ
ค่ะ
ค่อยๆคิด เพราะว่าบางทีเจ้าถิ่นเนี่ยเขาอาจจะใจเย็นลงแล้วจากไปเอง
เดี๋ยวมีเรื่องอ่ะ
ชมคลิปนี้ฮะน่ากลัวมาก
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำ
ไม่ได้โดนรถชน
คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มันไม่รู้มัน น้องรู้
อะไรอ่ะอีรถใหญ่มันก็ไม่ออกเอา
เขาปัดให้หลบหมาพี่จอย
มึงก็หลบหมาไปสิหมามันไม่หลบมึงก็หลบหมาไว้มึงจอดอยู่ แล้วอีคนนี้จอดทำไม เอ้ยคนนี้ชนหมา เออ จอด
ไม่ได้ชนหมาตัวนี้มันไม่หลบ
เรื่องนี้เป็น
คุณผู้ชมฮะดูดิฮะสิ่งที่เกิดขึ้นในรถนะครับแทบจะต่อยตีกันแล้วฮะ
<laughs>
วิเคราะห์กันใหญ่เลยเอ๊ะ สุนัขโดนชนหรือไม่โดนชนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะน้องไม่ยอมลุกไปไหนขวางแบบเนี้ย ผมเคยเจออย่างเงี้ยแล้วผมนะ ต้องจอดรถ แล้วเดินลงไปแล้วก็
ไล่เขาเหรอ
พี่ พี่ไปเถอะ
คุยกับหมาเหรอ บอกพี่หลบหน่อยเหรอพี่ไปเถอะ
พี่หลบหน่อยคือผมเป็นห่วงว่าเดี๋ยวพี่อ่ะจะโดนรถทับไอ้รถผมมาเห็นแล้วเดี๋ยวผมหลบให้แต่พี่อ่ะพี่หลบเถอะ
อ๋อ
เนี่ยบางที่เขาไม่รู้เป็นไรเนาะเขาห่วงที่จริงๆอ่ะ
เขานอนสบายแล้วเขาเย็นเขามั้ง
จริงไม่ยอมหลบเลยอยู่แบบนั้นน่ะคนเป็นเม้นกันเต็มเลย เจ้าถิ่นก็คือเจ้าถิ่นนี่ ถนนข้าใครอย่าแตะ
นี่
ให้มันรู้ซะบ้าง
นี่น่าใส่เพลงบลูเบอรี่เข้าไปด้วยเจ้าที่แรง <laughs> ไม่ยอมไปไหนอ่ะหมดแล้วเหรอได้ข่าวไหม
หมดแล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอเอาติดไว้อีกเรื่องนึงติดไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะขอบคุณสภาพพิธีกรสวยๆจากซันชายด้วยค่ะ
ครับครับ ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ